พื้นที่สองไร่นะครับเป็นทั้งโคกหนองนาแล้วก็เป็นสวนข่าเกษตรแดงใหญ่พื้นที่สองไร่ใส่ปั๊มแค่แรงเดียวครับสามารถเฮ็ดระบบน้ำแบบคุณภาพดีได้เลยเหมือนแปลงนี้สปริงเกอร์ได้เปิดได้ที่เดียวแปดสิบหัวรวดเลยปั๊มหนึ่งแรงนี่แหละครับเปิดที่เดียวได้พร้อมกันทั้งแปลงเลยถ้าเฮาไปใส่ปั๊มสองแรงเนี่ยหรือว่าปั๊มที่โตใหญ่จนเกินไปเนี่ยราคาปั๊มเนี่ยมันจะแพงกว่ากันอีกอย่างหนึ่งการกินไฟฟ้าเนี่ยปั๊มหนึ่งแรงกับสองแรงกินไฟต่างกันเกือบเท่าตัวอีกเด้ครับฉะนั้นถ้าเลือกปั๊มที่ใหญ่เกินขนาดเนี่ยจะเฮ็ดให้เฮาเสียงบประมาณเปลืองงบประมาณทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวสวนยุคใหม่ค่ะมื้อนี้พาพี่ๆค่ะมาเมืองระบบน้ำในพื้นที่สองไร่นะคะเฮ็ดเป็นโคกหนองนาค่ะ แล้วก็ทำการเฮ็ดระบบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โดยช่างน็อตรับจบระบบน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ <laughs>
<laughs> พื้นที่สองไร่วะคะอยู่นี่
แมนครับพื้นที่สองไร่นะครับพิกัดมื้อนี้เฮาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับพื้นที่สองไร่ใช้เวลาเฮ็ดประมาณ สี่ห้า มื้อ
ค่ะ
นะครับกว่าจะจบระบบน้ำแปลงนี้
เป็นโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ
แมนครับเป็นทั้งโคกหนองนาแล้วก็เป็นสวนข่าเกษตรแดงใหญ่เป็นสวนไม้ป่าที่ปลูกผสมกับกล้วยครับ
ค่ะ พื้นที่สองไร่ที่เราเห็นนี่ใส่ปั๊มไปจักแรงคะ
พื้นที่สองไร่ใส่ปั๊มแค่แรงเดียวครับสามารถเฮ็ดระบบน้ำแบบคุณภาพดีได้เลย
แรงเดียว
แมนครับในคลิปนี้ก็เลยอยากพาพี่น้องมารับชมให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่บ่หลายถ้าเฮาไปใส่ปั๊มสองแรงเนี่ยหรือว่าปั๊มที่โตใหญ่จนเกินไปเนี่ยหนึ่งราคาปั๊มเนี่ยมันจะแพงกว่ากันนะครับอย่างเช่นปั๊มหนึ่งแรงกับปั๊มสองแรงเนี่ยราคาต่างกันเท่าโตได้ครับอีกอย่างหนึ่งการกินไฟฟ้าเนี่ยปั๊มหนึ่งแรงกับสองแรงกินไฟต่างกันเกือบเท่าโตอีกได้ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเลือกปั๊มที่ใหญ่เกินขนาดเนี่ยจะเฮ็ดให้เฮาเสียงบประมาณเปลืองงบประมาณทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับ
ค่ะ แล้วปั๊มหนึ่งแรงที่บ่าวบ่าวน็อตเลือกใช้นี่ติดสปริงเกอร์นี่ได้จักหัวคะ
ปั๊มหนึ่งแรงนะครับเหมือนแปลงนี้สปริงเกอร์ได้เปิดได้ที่เดียวแปดสิบหัวรวดเลย
แปดสิบหัว
แมนครับแปดสิบหัวนะครับก็คือในพื้นที่โคกหนองนาที่เพิ่นขุดไว้เนี่ยนะครับเพิ่นต้องการปลูกต้นไม้ไม้ผลเนี่ยแบบอัดๆกันจักหน่อยเนี่ยแบบหนาแน่นนะครับประมาณแปดสิบต้นต้องการสปริงเกอร์หนึ่งหัวต่อหนึ่งต้นนะครับก็เลยเป็นสปริงเกอร์แปดสิบหัวปั๊มหนึ่งแรงนี่แหละครับเปิดที่เดียวได้พร้อมกันทั้งแปลงเลยเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากหัวสปริงเกอร์แล้วนะครับแปลงนี้ต้องการเฮ็ดระบบน้ำแบบงบประหยัดในพื้นที่สวนที่เป็นสวนชั่วคราวนะครับหรือว่าพืชระยะกลางเนี่ยเหมือนข่าเกษตรแดงใหญ่เนี่ยกับปรับเป็นน้ำหยดนะครับแปลงนี้นี่เฮ็ดแบบผสมกันทั้งสปริงเกอร์ทั้งน้ำหยดนะครับแต่ว่าเฮาเปิดแบ่งโซนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หัวน้ำหยดเนี่ยในแปลงนี้ปั๊มหนึ่งแรงหัวน้ำหยดดันได้ประมาณแปดร้อยหัว
โอ้โฮ
ที่เฮาใส่อยู่ตอนนี้แปดร้อยหัวดันน้ำหยดพร้อมกันทั้งแปลงเลยด้วยปั๊มแรงเดียวนะครับราคาปั๊มหนึ่งแรงเนี่ยผมไปซื้อจากห้างโกบอนเฮา
สุดยอดค่ะ
ราคาตัวละ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับถูกราคาถูกเพราะว่าเป็นปั๊มที่เป็นปั๊มแรงเดียวนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดอยากได้ปั๊มที่ สั่งออนไลน์ผมก็มีแนะนำนะครับเป็นปั๊มของนากิตะเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้พี่น้องใต้ใต้คลิปนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
บ่ได้มาตั้งใจขายนะครับคลิปนี้คือมาให้ความรู้ถ้าพี่น้องหาซื้ออยู่ไสบ่ได้เนี่ยก็สามารถ ผมมีแรงซื้อแนะนำก็แล้วกัน ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะคลิปนี้ว่ามีฟังก์ชันหยังแหน่
ได้เลยครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นจะไปเบิ้งสปริงเกอร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ้งอุปกรณ์ก่อนเนาะตัวนี้นี่นะครับเป็นปั๊มหอยโข่งขนาดหนึ่งแรงนะครับขนาดหนึ่งแรง อ่า กาเฮ็ดโล่งปั๊มไว้ให้น้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้ดูเป็นทางการนั่นแหละนะครับ เสร็จเรียบร้อยที่เห็นถังอยู่ตรงนี้นะครับเป็นถังสำหรับหมักปุ๋ยหรือว่าเป็นเขาเอิ้นว่าถังดูดปุ๋ยนั่นแหละ ถังตัวนี้เนี่ยนะครับปกติแล้ว พี่น้องเฮาเนี่ยถ้าจะใส่ปุ๋ยผู้ใดที่บ่ได้อยู่บ้านนะครับหรือว่าบ่มีเวลาเฮ็ดสวนก็ต้องจ้างคนใส่ปุ๋ยกันบ่ครับ ปัญหาการจ้างคนจะหมดไป ถาวรเลยบ่ต้องจ้างคนมาใส่ปุ๋ยให้โดยการเฮาเอาปุ๋ย เป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำเนี่ยนะครับมาผสมใส่ถังนี่ บ่ว่าจะเป็นบางคนก็เอาน้ำหมักขี้งัวเนี่ยขี้งัวกระสอบนึงมาหมักทิ้งไว้นี่เลยนะครับแล้วเวลาเฮาเปิดหดต้นไม้เนี่ยเฮาก็ดูดน้ำปุ๋ยไปออกหัวน้ำหยดน้ำเลยหรือว่าดูดน้ำปุ๋ยไปออกหัวสปริงเกอร์น้ำเลย นะครับโดยหลักการทำงานหลายๆท่านก็มักสอบถามเข้ามาว่าเอ้ยน้องน็อตเฮ็ดระบบดูดแบบนี้ได้จังไดนะครับมาเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ระบบดูดแบบนี้เนี่ยจะนิยมใส่กับปั๊มหอยโข่งนะครับ นิยมใส่กับปั๊มหอยโข่งเพราะว่าปั๊มหอยโข่งเนี่ยเขาจะมีท่อฟังดูด ในท่อฟังดูดเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันจะมีแรงดูดอยู่ถูกป่ะครับ ในเมื่อมันมีแรงดูดอยู่แล้วเนี่ยในท่อฟังดูดเนี่ยเฮากับต่อจากท่อฟังดูดเนี่ยนะครับเฮากับ ต่อออกไปไปให้มันดูดปุ๋ยเข้ามานำนะครับมันก็กลายเป็นว่า ในเมื่อมันมีแรงดูดอยู่แล้วมันก็ดูดปุ๋ยเข้ามานำดูดน้ำมานำปุ๋ยกับน้ำมาผสมกันแล้วก็ไปออกหัวน้ำหยดหรือว่าไปออกหัวสปริงเกอร์นะครับหลักการก็บ่มีหยังมากปั๊มตัวนี้เนี่ย ก็จะมีคนมาเอ้าใส่น้องน็อตบอกว่าเป็นปั๊มนิ้วหนึ่ง ท่อคือเป็นท่อสองนิ้วเหรอครับบัดนี้นะครับ ก็คือหลักการเฮ็ดระบบน้ำเนี่ยนะครับเฮาจะเบิ่งว่า เฮาจะเบิ่งสเปคปั๊มเป็นหลักนะครับเบิ่งสเปคปั๊มเป็นหลักว่าปั๊มตัวนี้เนี่ย ทำปริมาณน้ำได้กี่ลิตรนะครับโดยตำแหน่งที่เฮาจะเบิ่งเฮาต้องมาเบิ่งอยู่ nameplate ปั๊มสำหรับมือใหม่ที่บ่รู้จักเนี่ยให้เบิ่งเลย nameplate ปั๊มสิ่งที่ต้อง สิ่งที่ต้องเบิ่งหลักๆเนี่ย บ่แม่นว่าปั๊มจักแรงนะครับสิ่งที่ต้องเบิ่งหลักๆเนี่ย ก็คือ Q นะครับ อันใดก็ตามที่มันมีตัว Q เนี่ยคือตัวนี้ Q max นะครับ กับ H max สองอย่างนี่แหละบ่ต้องไปเบิ่งปั๊มจักแรงบ่ต้องไปสนเบิ่งแค่ Q max กับ H max นะครับ Q max ก็คือความสามารถการ ทำปริมาณน้ำของปั๊มตัวนี้ ก็คือทำปริมาณน้ำได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบหก ลิตรต่อนาทีนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ลิตรต่อนาที เท่ากับเอาไปคูณหกสิบให้มันมันจะกลายเป็นปริมาณน้ำต่อชั่วโมง Head Max Head Max ตัวนี้คือความสามารถในการส่งส่งได้ไกลสุด สามสิบ เมตรนะครับ คำว่า สามสิบ เมตรเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดแรงดันในระบบเฮานำนะครับเฮาก็จะจะฮู้ว่าปั๊มตัวนี้นี่ดันสปริงเกอร์เฮาได้บ่เฮาก็เบิ่งที่ Head นะครับเบิ่งว่าเปิดที่ละจักหัวเฮาเบิ่งที่ Q มาที่นี่นะครับอ่าฟังก์ชันต่อมาก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆในการอ่าเฮ็ดปั๊มหอยโข่งเนี่ย อ่าผมสิมาไล่ให้ฟังว่ามีสำคัญอย่างเนี้ยปั๊มหอยโข่งเนี่ยอย่าลืมต่อจุดกรอกน้ำไว้นำเหมือนแปลงนี่ก็นี่แหละครับจุดกรอกน้ำเนี่ยมีหน้าที่ค่อยเวลาน้ำในท่อฟังดูดเนี่ยมันมีอากาศเข้าแม่นบ่ครับเฮาต้องมากรอกน้ำล่อใหม่นะครับในเมื่อปั๊มหอยโข่งเนี่ยมันต้องกรอกน้ำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับฉะนั้นจุดกรอกน้ำเนี่ยเฮ็ดไว้นำออกแบบให้ง่ายเฮาก็จะทำงานง่ายในระยะยาวครับสองระบบดูดปุ๋ยเนี่ยถ้าผู้ใดอยากสบายก็เฮ็ดไว้ก็ดีนะครับสามครับสิ่งที่สำคัญก็คือ กรองเกษตรตัวนี้ สำคัญมากๆในระบบไม่ว่าจะเป็นน้ำหยดหรือหัวสปริงเกอร์นะครับสำคัญมากๆมีหน้าที่คอยดักจับฝุ่นตะกอนนะครับ เหมือนปั๊มหอยโข่งตัวนี้เขาดูดน้ำจากสาเนี่ยนะครับมันเป็น ในสาก็จะมีเศษหินเศษดินเศษหินเศษกิ่งไม้ใบหญ้าเศษปลาเศษหอยอิหยังก็ตามแต่ที่ปั๊มเขาดูดขึ้นมาเนี่ย ถ้าบ่มีกรองตัวนี้พวกเศษ อ่าสิ่งพวกนั้นเนี่ยจะไปอุดตันหัวสปริงเกอร์เฮานะครับ เปิดสปริงเกอร์เปิด เอ่อเปิดระบบน้ำย่ามใดหัวตันย่ามนั่นนะครับออกแบบให้ยากก็ทำงานยากในระยะยาวนะครับพี่น้องผมเน้นคำนี้แห้ง ฉะนั้นเนี่ยนะครับ กรองตัวนี้จะมีหน้าที่คอยดักจับฝุ่นตะกอนบ่ให้ไปอุดตันหัวสปริงเกอร์เฮานะครับฝุ่นตะกอนทุกอย่างมันจะมาค้างอยู่ในนี้นะครับแล้วประมาณสองเดือนสามเดือนเฮาก็ค่อยมาเปิดล้างเทื่อนึงนะครับก็จะสบาย
ค่ะ
อ่าที่นี่นะครับ มาเบิ่งเรื่องของหัวสปริงเกอร์ตัวนี้คือสำคัญหัวสปริงเกอร์จะเป็นตัวกำหนดเลยว่าเฮาจะเปิดได้ที่ละจักหัวนะครับ โดยหัวที่ผมเลือกใส่นะครับก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์ เอ คิว สองศูนย์หก พี ซี นะครับเป็นหัวสปริงเกอร์ชดเชยแรงดัน หลักการทำงานก็จะทำงาน ด้วยหลักการชดเชยแรงดัน เฮ็ดให้ปริมาณน้ำจ่ายเท่ากันทุกหัวนะครับ วงน้ำก็จะกว้างเท่ากันทุกหัวนะครับ เพราะว่าเขามีหลักการทำงานแบบชดเชยแรงดัน และที่สำคัญนะครับ เป็นหัวที่ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นหัวที่ถูกออกแบบมาโดยวิศวกรรมนะครับ โดยวิศวกรของอิสราเอลนะครับ พี่น้องเคยสงสัยบ่ครับว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศเป็นเมืองทะเลทรายเด้ครับ แต่ว่าเป็นหยังเขาเป็นเมืองทะเลทรายที่คำว่าทะเลทรายเนี่ยแน่ๆเลยว่าขาดแคลนน้ำแล้วเป็นหยังการทำเกษตรของเขาคือเจริญกว่าบ้านเฮานะครับ เพราะว่าเขาออกแบบหัวจ่ายน้ำนี่แหละครับ ให้ทำงานแบบประหยัดน้ำแต่ว่ามีประสิทธิภาพสูงนะครับ ผมเฮ็ดระบบน้ำมาสี่ปีเนี่ยหลังจากที่ผมมาเจอหัวตัวนี้ ผมบ่เคยไปเปลี่ยนใส่หัวตัวอื่นเลย แล้วก็อยากให้พี่น้องลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับ หัวตัวนี้เป็นหัวยี่ห้อ Metzer เอ ที ซี นะครับ รุ่น เอ คิว สองศูนย์หก พี ซี สำคัญมากๆนะครับ ด้วยหลักการทำงานของเขาเนี่ยทำงานแบบชดเชยแรงดัน และก็มีระบบป้องกันแมลงในตัวนะครับ ราคาหัวละ ยี่สิบห้า บาท แพงกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ว่าคุณภาพดีกว่าความทนทานเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าทนกว่าแน่นอน เพราะว่าพลาสติกคุณภาพดีนะครับ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบก็คือ มีระบบป้องกันแมลงนะครับ เวลาเขาทำงานปุ๊บเนี่ย หัวฝาฝาจ่ายน้ำจะเปิดขึ้น แล้วก็เหวี่ยงน้ำสามร้อยหกสิบ องศา พอเขาปิดน้ำปุ๊บฝาตัวนี้จะปิดกลับ เพื่อบ่ให้แมลงเข้าไปกินน้ำในหัวสปริงเกอร์นะครับ เพื่อลดการอุดตัน ฉะนั้นก็เลยหัวนี้จะมาตอบโจทย์นะครับ เรื่องป้องกันแมลงบ่ให้อุดตันหัว ความคงทนก็คงทนกว่าแน่นอน และที่สำคัญประสิทธิภาพดีกว่า ดีกว่าหัวยุคเก่าเป็นสิบเท่า
ค่ะ
สาเหตุที่เป็นหยังปั๊มแรงเดียวผมคือเปิดได้แปดสิบหัว ก็เพราะว่าผมเลือกใส่หัวตัวนี้แหละนะครับ แปดสิบหัวเนี่ย หัวหนึงเนี่ยจะจ่ายน้ำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ พอจ่ายน้ำห้าสิบลิตรเนี่ยผมใส่ทั้งระบบใส่แปดสิบหัวเห็นไหมครับ แสดงว่าปริมาณน้ำที่ต้องการใช้งานก็แค่ สี่พัน ลิตร นึกภาพท่านเนาะ
ค่ะ
ครับเฮาเอาจำนวนหัวที่ต้องการใช้งาน มาคูณการจ่ายน้ำต่อชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะได้ได้โจทย์นะครับพอได้ สี่พัน ลิตรปุ๊บเนี่ยปั๊มน้ำเราทำได้ตั้ง หกพัน กว่าเด้แต่เราใส่จริงแค่ สี่พัน นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เปิดที่เดียวได้ แปดสิบ หัว
เหลือ ๆ เลยเนาะค่ะเนาะ
เหลือๆเลยครับ เผลอๆใส่ร้อยหัวก็ยังได้ <laughs> ปั๊มแรงหนึ่งนี่นะครับ
โอ้โฮ
ปกติแล้วพี่น้องเฮ็ดระบบน้ำเนี่ยเปิดได้ที่ละสามสิบหัวนี่ก็ว่าเก่งแล้วนะ
แม่นค่ะ
ปั๊มสองแรงเปิดที่ละสามสิบหัวนี่ก็ว่าโหดแล้ว บางคนนี่ปั๊มสองแรงเนี่ยครับเปิดได้ที่ละสิบหัวเองนะครับสิบหัวนี่ว่ามันสิบหัวแห้งเนี่ยสิบหัวนี่ออกค่อยๆนะ <laughs> นะครับ <coughs> แล้วก็ ข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากได้หัวสปริงเกอร์ตัวนี้ไปพัฒนาระบบที่ท่านมีนะครับผู้ใดที่เปิดมีเฮ็ดสวนแล้วเนี่ยแบ่งโซนการรดน้ำเป็นห้าโซนหกโซนนะครับ หนึ่งเลยถ้าเฮามีโซนหลายระยะการทำงานเฮาก็คูณไปเท่าโต มีสองโซนก็คูณสองเท่าระยะเวลาการเปิดต่อครั้งมันมากขึ้นพอมันมากค่าไฟก็เพิ่มครับ ผู้ใดอยากอัปเดตระบบเจ้าของผมให้แนะนำให้เปลี่ยนมาลองใส่หัวตัวนี้เบิ่งนะครับ จากหกโซนของท่านเนี่ยเผลอๆอาจจะเปิดที่เดียวทั้งแปลงได้ระยะการทำงานก็น้อยลงนะครับระยะเวลาการลดก็น้อยลงค่าไฟก็ลดลงตามนะครับหรือว่าถ้าผู้ใดที่กำลังจะอยากเฮ็ดใหม่เลยเนี่ยนะครับที่ออกแบบระบบไว้แล้วเนี่ย ผมแนะนำเลยครับต้องเป็นหัวตัวนี้เท่านั้น ผมรับเหมาเฮ็ดระบบน้ำมานี่หลายปีหัวสปริงเกอร์หัวนี่คือตอบโจทย์มากๆบ่แม่นว่ามาขายของนะครับแต่ว่าของมันดีอีหลี อยากให้เอาไปไปพัฒนานะครับเกษตรไทยเฮาเนี่ยควรที่จะเป็นการทำเกษตรแบบคุณภาพสูงเฮ็ดให้มันมีคุณภาพนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อน้ำน้องน็อตได้เด้อครับเด้อนะครับผู้ใดที่คำนวณระบบน้ำบ่เป็นอ่า หลายท่านนะครับหลายท่านเลยหนึ่งคำนวณระบบน้ำบ่เป็นสองบ่ฮู้ว่าสิใส่ปั๊มจักแรง นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ฟรีครับพี่น้องครับบ่หนำซ้ำพ่อสอบถามปรึกษาแล้วน้องน็อตออกแบบให้แล้วสามารถสั่งซื้ออุปกรณ์กับน้องน็อตไปต่อยอดเฮ็ดระบบน้ำด้วยตัวเองก็ยังได้เลยนะครับเอาเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับสามารถ โทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม